กราบพระบาทขององค์ผู้ทรงศักดิ์ เย็นยิ่งนักน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ใต้ร่มบุญอุ่นห้วงแห่งดวงมาร ดุจสายทานหลั่งธรรมชื่นฉ่ำเย็น ปวงประชาอยู่ดีมีความสุข ทรงกำหนดปลดทุกข์ที่ทุกข์เข็น ลบรอยหมองผองชนพ้นลำเค็ญ ทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี วันที่ห้าธันวามหาราช ประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรี ทั่วเขตแดนแผ่นดินต่างยินดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นายปัญจพัฒน์จิตมหันนบอุปนายก และคณะกรรมการสมาคมไหหลำภาคเหนือแห่งประเทศไทย